สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Delivery from the Pain นะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ part ที่ สามสิบเอ็ด กันนะครับ ตอนนี้เราก็ยังขาด steel อีกบานเบอร์เลยนะครับ อันดับแรกที่กูต้องไปหาก่อน steel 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 ติว แม่งวิ่งมา พี่ก็จะไปดูที่ Beauty Green In นะเผื่อมันจะมี steel drop อันนี้ไม่ได้ drop steel ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สุ่ม แต่ว่าถ้ามีหลักๆจะมีพวกเหล็กลวดแล้วก็พลาสติกนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แล้วมึง วัน เดี๋ยวรอให้มันเดินมาอยู่คู่กัน โอ้โหเหี้ยแม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงก่อนเลย เฮ้ย มันเดินมาทางนี้ เดี๋ยว ไอ้เศษ นั่นแหละ ไม่ต้องหัน ไม่ต้องหัน ไม่ได้เป็นญาติกับหมูหัน เดี๋ยวต้องรอให้มันเดินไปทางนู้นก่อน เฮ้ยเชี่ย ชิบแล้ว อุ้ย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 ตรงหน้า เห็นเห็นเลย โอ้โหแม่งกูสับได้ลงจังหวะเหมาะมาก เนี่ยไม่ต้องขัดขืน รู้จักไหมครับพี่ข่มขืนแล้วยืนยิ้มเนี่ยไม่ใช่ มึงก็โหดเกิน เดี๋ยวข่มขืนแล้วยืนยิ้ม ไม่รู้จักฉายาเก่ากูแต่ละเดี๋ยว โอ้โห บุหรี่หนึ่งซองกับขนมปังเน่าโง่ๆหนึ่งอัน โอ้บรรเจิดชีวิตเหลือเกิน มา Steel ให้อะไรกูมาเนี่ย โอ้ ยา กับแอลกอฮอล์โอ้กูจะบ้าตาย ให้มาแต่ละชิ้น เก๊กซิมซอเลยกูอ่ะอย่างดีพลาสติกกับไม้อ่ะโอเค อืมให้เหี้ยอะไรกูมาวันนี้ชีวิต ตาลีตีดชึ่ง มันถึงเวลาแล้วใช่ไหมที่ต้องระเบิดเถิดเทิง ไม่ทันแล้วแหละอีหนู หันช้าไป ขอให้ระเบิดตูมตามเอ้ยเอาเหี้ยโอ้โหสุด เกือบเกือบเกือบตูมของจริงเดี๋ยว นี่กูรู้เดี๋ยวมึงต้องเดินกลับ งั้นกูปล่อยแม่มไปก่อน อ้าวไอ้ห่า มีเสือกเดินไกลไอ้เวน แล้วมันก็ต้องเดินกลับเห็นไหม ตามสเต็ป อ้าวแล้วที่นี่โอ้โหมึงเดินอะไรกันเนี่ย อ้าวเฮ้ย มันเห็นได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย หลอนเลยกู อ่ะมา เนี่ยไอ้ห่าแม่งเห็นอีก ไอ้ตัวนี้ละล็อกล็อกจุดยาก เออมา เอาเฮ้ย เออนั่นแหละดีเดี๋ยว กูเก็บมึงพร้อมกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 อีหนูอย่าอย่า อ้าวแล้วทำไมมึงเดินไปทางนั้นล่ะ โอ้โหละเหนื่อยกับมึงจริงๆเฮ้อ เอาไปหนึ่งดาบ โอ้เย็น โอ้เย็น โอ้โอ้เย็น โอ้เย็น โอ้เย็น โอ้โอ้เย็น โอ้เย็น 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 อือหือเย็นเย็นเลยนะ อ้าว ได้ steel เว้ยเฮ้ย เออ อย่างงี้ค่อยน่า ค่อยน่าเสี่ยง อ้าว แล้วเมื่อกี้ตัวระเบิดไปไหนวะ เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้กูยิงตัวนู้นเหรอวะ เอ้า ชิบหายแล้ว ยิงโคตรไกลเลย เชี่ยหลอนเลยกูเดี๋ยว ยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ อ้าว เฮ้ย แล้วนี่เดี๋ยวอะไรเนี่ย เอามา หลอนเลยกูเมื่อกี้ ยืดเยื้อ ก็ยิ่งทรมาน โอ้ ขอบคุณเลยพี่ เออ ต้องดับงี้ดิวะ เออ นี่แหละ เรียกขอบคุณครับ คนนำเกม เอ้ย กูจะได้มีแม่งสติลเอาไปทำตัวทีเหี้ยน้อยเหลือเกิน เออ เนี่ย ทั้งสติลทั้งลวดต้องงี้ดิวะ เออ ใจปั้มหน่อยลูก ใจปั๊มปั๊ม อ้าว เดี๋ยว โอ้โห ถ้ามึงยืนกันอย่างนี้กูเหนื่อยนะเนี่ย นั่นแหละ โดนระเบิดไปหนึ่ง โอ้ โอ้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  เดี๋ยวมา เลือดแม่งเหลือเท่าไหร่วะ ต้องสองดาบ มึงไม่ทันได้กลับตัวกลับใจหรอกอีหนู เราทำการหมายหัวคุณไว้แล้ว อุ้ยเชี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ได้อยู่ในวิดดิสกูเลยเนี่ย เอ้ยเชี่ย ขอโทษครับพี่ วิ่งยาวแล้วกู อืมเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเหี้ยมึงยังจะ สายตาดีไปไหนวะ อืมทำกูงานเข้าอีกแล้ว โหแล้วแม่งเข้าอยู่ตรงมุมนี้ตลอดเลยนะ ไอ้เชี่ย ทำกูลำบากจริงแม่งเอา เออ มึงจะสายตาดีไปไหนวะ โอ้โห ไอ้ชิบหาย ทำกูงานงอกแล้วสิมึงเนี่ย แม่งวนอยู่แต่ตรงนี้แหละ สับเออนั่นแหละ ดีมาก ให้กูต้องเก็บงานยาวรู้ไหมงานหยาบมันลำบากนะเว้ยเฮ้ย อ้าวทำไมกูวิ่งเข้าทางนี้วะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปวิ่งทางนู้นก่อนโอ้ยเหี้ย โอ้ยชิบหายเร็วชิบหายเร็ว เก็บทันไหมเนี่ย ต้องรีบเก็บรวบรวมของมาให้อยู่กระจุกเดียวกัน โอ้โห ของกินเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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  โอ้โหยาและแอลกอฮอล์ กลับบ้านก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องเอาอะไรกลับไปบ้างวะเนี่ย แผ่นไม้เออ เอายากลับดีครับ อืมโอเคประมาณเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ได้อ๋อโอเค กลับบ้านละจ้าเดี๋ยวกูค่อยมาใหม่ ได้อัพ engine ซะทีโอ้โหไอชิบหาย มา stop ก่อนอุ้ยเกือบเต็ม มา ซ่อมปืนได้แล้ว มาได้แล้วเครื่องยนต์ engine ทีนี้จะได้วิ่งเร็วสักทีกู โอ้โห มาเดี๋ยวอาหารอยู่ไหนวะ ปืดอิ่ม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำขนมปังกิน มา ตึม เฮ้ยเหลือกี่นาทีวะเดี๋ยวดู สองชั่วโมงใช่ไหม เหลือหนึ่งอัน โอเคเดี๋ยวนะ ทำอะไรได้อีกวะเนี่ยเดี๋ยวพลาสติก อืมอยู่นี้ขาด steel ยับเลยกู พลาสติกโอ้ นอนก่อนกี่นาทีแล้ววะเนี่ยโอ้ยเหี้ยแม่งสิบนาที เดี๋ยวนะ นอนก่อนแล้วค่อยทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งนี่ เดี๋ยวนะหก โอเคนอนหก โอเค ยังเหลือเวลาอีกหน่อย ตึม เฮ้ย ชิบหายแล้วกูลืม ไอ้นั่นมันเสร็จแล้วนี่หว่า โอ้ชิบหายแล้ว บาเล่ห้าสิบ ปลูกข้าวบาเล่มั้งดีกว่า ข้าวบาเล่ใช้เวลากี่วันวะสอง โอเค เดี๋ยวก่อนอื่น มันยังเหลือเวลาใช่ไหมทำขนมปังก่อน ปืดเรียบร้อย เดี๋ยวน่าจะเก็บอีกสักนิดได้นะ ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนจะได้ไม่ยาวเกินไป ก็น่าจะตัดไปเท่านี้ก่อนนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไปเดี๋ยวซึ่งน่าจะยาวเกิน ก็ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ